อือได้สิ จนถึงวันสุดท้าย
Astro Toilet สังหารพวกหัวกลม
มากันอีกแล้วเหรอ
ทุกตัว
ตั้งขบวนเตรียมตัวโจมตี
เด็ดหัวไอ้พวกปลอมสอคร
ไปไปปกป้องพวกเขา
Cameraman โจมตี
โจมตี
ตรงนี้ขอกำลังเสริม
Cameraman สุดยอด
ระวังข้างบนพวกมันมีเครื่องบิน
เจ้านั่น เดี๋ยวฉันจัดการมันเอง
Orbital Camera พร้อมโจมตี
แน่จริงก็ตามฉันให้
พวกนายแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ
ให้ฉันช่วยฆ่ามันเอง
จบแล้วสินะ
เอ๊ะยังมีอีกเหรอ ถอยแล้ว
ดีใจไวไปมั้ง
การโจมตีเมื่อกี้ แรงชะมัดเลย พลันเชือกวูแมน
จากนี้ฉันจะดูแลนายเอง
นี่นี่เธอจะไปสู้กับไอ้ตัวนั้นจริงๆเหรอ
คนที่ฉันรักจะต้องไม่เป็นอะไร
กล้าหาญดีนี่
ทันเจวูแมนทำไมเธอไม่รอเพื่อนๆกลับมาก่อนนะ
เธอจะเอาชีวิตมาทิ้งแบบนี้นึกไง กลับฐาน
เอ๊ะทีวีวูแมนโผล่มาได้ยังไง
เจ้าเพื่อนตัวน้อย พวกนายหยุดความคิดนี้ซะ ให้พวกฉันจัดการมันเอง
ลาทีวีแมน พวกนายกลับมา
ความตายแล้วใช่ไหม มาเยอะก็ดี จะได้ตายพร้อมกัน
เฮ้ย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  เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะกระจอก เฮ้ย แก
ใครสักคนต้องตาย แต่ไม่ใช่ฉัน
เป็นแกนั่นแหละถูกแล้ว
คิดแบบนั้นเหรอ
คิดว่าแกแข็งแกร่งคนเดียวหรือไง
มองที่ฉันสิ
คิดว่าฉันโง่หรือไง
ฉันบอกให้มองที่ฉัน ไม่ตัวแล้วสินะ
ฉันถูกส่งมาฆ่าแก มีแต่แมงวีแมงเม่า
อย่ามาไททันทีวีแมนเฮ้ย
แกคิดว่าฉันโง่เหมือนเพื่อนหัวกล้ำของแกเลยไง
เฮ้ยแล้วแกฉลาดมากหรือไง
ไททันทีวีแมน วันนี้นายดูโกรธนะ
ไททันของพวกแกไม่ได้อยากให้พวกแกตายอย่างไร้ค่า ไปซะ ในขณะที่พวกแกยังไปได้
แกจะให้พวกฉันหนีหรือไง
ยังไม่มีใครได้หนีไปไหนทั้งนั้น อ่าอ่าแกคิดว่าแกแข็งแกร่งมากหรือไงไอ้หัวทีวีตายซะตายซะ
ไททัน
ตายซะ
แข็งใจไว้นะ
ช้าเกินไปแกน่ะ
ฉันจะทำยังไงดี
ฉันช่วยนายเองไททัน
เตรียมตัวตายได้เอ๊ะ แกก็อยากตายพร้อมเพื่อนแกหรือไง เอ๊ะอ่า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  เฮ้ยเฮ้ยแก
แกฆ่าความตายไม่ได้หรอก ฉันจะให้แกดูว่านรกเป็นยังไง
ไททันทีวีแมนแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้
ทำดีแล้วนะไอ้เพื่อนตัวน้อย
เรา teleport ทุกคนเข้าไปที่ฐานทัพเรียบร้อยแล้วไปจากที่นี่กันเถอะไททัน
ใช่เลยกลับกันเถอะไททัน
พวกมันยังไม่หมด
ไม่หมดถอยก่อนก็ได้นี่นะนี่นายฟังใครบ้างไหมเนี่ย
พวกขยะน่าสมเพช ส่งคนที่แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับฉันมาหน่อย
แก จะไม่ได้หนีไปไหนแน่คราวนี้